สวัสดีครับ ผมแจ็คสันติยาบุญจันทร์นะครับ จาก HOENY Corporation ครับ วันนี้เรามาพร้อมกับ HOENY Modbus IO นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 0808 นะครับ ก็คือมี Input 8 Channel และ Output 8 Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัวนี้กันนะครับ นอกจากนั้นเราก็ทำการทดลองเชื่อมต่อเข้าสู่แพลตฟอร์มให้มันใช้งานได้นะครับพูดง่ายๆก็คือเริ่มต้นแกะกล่องรวมไปถึงเริ่มต้นการใช้งานเนี่ย เราจะทำได้ยังไง จบในคลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอเดียวครับ เริ่มต้นนะครับเจ้าตัวอุปกรณ์เนี่ยนะครับก็จะมีตัว serial number นะครับมาให้ 2 จุดนะครับ ก็คือจุดที่ติดที่อุปกรณ์เอง และจุดที่ติดที่กล่องนะครับ เราสามารถ ใช้งานได้นะครับ ก็จะมี serial number มาให้นะครับ ในกล่องนะครับก็จะประกอบด้วยอุปกรณ์ 2 อย่างนะครับ คือตัวบอร์ดเองนะครับ แล้วก็ตัว cover นะครับ ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเป็น Modbus IO นะครับ เป็น 8 in นะครับ แล้วก็ 8 out นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ โดยการสั่งงานผ่าน Modbus RTU Modbus TCP แล้วก็เรามีอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเติมให้นะครับ ในส่วนของแพลตฟอร์มนะครับ สามารถสั่งงานผ่าน Cloud Service ได้นะครับ เอาละคราวนี้เมื่อได้อุปกรณ์มานะครับ สิ่งแรก หลังจากแกะกล่องแล้วนั้น ผมแนะนำให้ทุกท่านนะครับทำการต่อไฟนะครับให้กับอุปกรณ์นะครับ โวลต์ไฟเข้านะครับ หรือขา V นะครับ ขาต่อไปเป็นขา G หรือขา ground นะครับ หรือว่าเป็นแรงดัน0โวลต์นะครับ ก็ต่อมาก็คือเป็นขาสำหรับการสื่อสารนะครับ AB นะครับ ขานี้เป็นขา B ขานี้เป็นขา A นะครับ ผมต้องการเอาสายไฟนะครับขั้วบวกนะครับ ต่อเข้าอุปกรณ์ครับ ต่อมาก็คือขั้วลบครับ ต่อเข้าอุปกรณ์ครับ โอเค เมื่อต่อไฟเรียบร้อยนะครับ ทั้งขั้วบวกและขั้วลบนะครับ ไฟ LED ตรง power นะครับ ก็จะติดนะครับ หลังจากนั้นเรากดปุ่ม BTN ครับ ตรงนี้นะครับ BTN นะครับ กดค้างไว้ประมาณ 5 วิครับ สังเกตว่าจะมีไฟอีกดวงนะครับ ที่เขียนว่า run นะครับทำการกระพริบครับ กระพริบรัวๆทีๆอย่างนี้เลยฮะ เมื่อเป็นอย่างนี้แสดงว่าอุปกรณ์เราพร้อมที่จะ config Wi-Fi แล้วนะครับ เอาละเราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ไปที่อุปกรณ์กันครับ อุปกรณ์ก็จะมี Wi-Fi ที่ชื่อ HOENY Wi-Fi Config เพิ่มขึ้นมานะครับ เรา Connect เข้าไปครับ มันก็ทำการเด้งหน้าสำหรับการ config ขึ้นมาครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง โน้ตบุ๊กนะครับ คอมพิวเตอร์ที่รองรับการใช้งานผ่าน Wi-Fi นะครับ แล้วก็โทรศัพท์มือถือสามารถใช้งานได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS นะครับ ก็คือเกาะ Wi-Fi ตัวนี้ได้เลยนะครับ คราวนี้เมื่อเข้าสู่หน้านี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ จะให้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวไหนครับ หากเราต้องการเชื่อมต่ออย่างเช่นของผมต้องการเชื่อมต่อ HOENY Lab นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ HOENY Lab หลังจากนั้น ก็กรอก Password ลงไปนะครับ เมื่อกรอก Password เสร็จเรียบร้อยเรากด Connect ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรากลับมาดูที่อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ก็จะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ สังเกตว่าจะมีการกระพริบนะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตอนนี้ติดค้างไว้เรียบร้อย อย่างนี้แสดงว่าทำการเชื่อมต่อ Network เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พูดง่ายคือบอร์ดนี้พร้อมใช้งานแล้ว นะครับ เว็บไซต์ www.honey.co.th นะครับ ตามนี้เลย เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำการใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือ การใช้งานผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Console นะครับของทาง HOENY นะครับ เราก็กดไปที่ Console ครับ เมื่อเข้าหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ กดไปที่ Login ครับ เรายังไม่มี Username Password นะครับ เราทำการลงทะเบียนครับ หลังจากนั้นเมื่อเรากดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่ส่วนของการ Login นะครับ แล้วก็กรอก Username นะครับ กับ Password ที่เราระบุไปนะครับ โอเค เมื่อล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มที่เป็น private นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของโปรเจกต์นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีโปรเจกต์อะไรเลยนะครับ เราก็กดไปที่ Project Management ครับ หลังจากนั้นเราสร้างโปรเจกต์ก่อนครับ ก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ครับ Demo โอเค เราทำการ create ครับ หลังจากนั้นก็จะมีโปรเจกต์โผล่ขึ้นมาด้านซ้ายมือนะครับ เราคลิกไปที่โปรเจกต์ครับ แล้วเราทำการ add นะครับ มีปุ่มด้านขวามือล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ กด add เข้ามา ก็จะมี serial number ให้กรอกนะครับ เราก็ใช้ serial number ที่มากับตัวอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือหน้ากล่องก็มีนะครับ เราสามารถเอาตรงนี้มากรอกได้นะครับ โอเค หลังจากที่เรากรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็กด add ครับ ก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะ แล้วเรากดไปที่ manage นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถสั่งงานอุปกรณ์ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ ผมก็สั่งงานนะครับ อุปกรณ์ก็ สามารถ ทำงานได้นะครับ เราดูที่ไฟตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ Y0 ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่ง Y1 Y2 Y3 นะครับนี่ ในแพลตฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมปิด Y0 Y1 อย่างนี้นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็ ทำการสั่งงานได้แล้วนะครับ อย่างนี้เราก็สามารถสั่งงานออนไลน์ได้จากที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ และอุปกรณ์ต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ เราก็สามารถสั่งได้ครับ จะเปิดจะปิดหรือสถานะของการ Input เข้ามานะครับ ว่าตัวไหน เปิดอยู่หรือตัวไหนปิดอยู่เนี่ยเราสามารถใช้งานได้นะครับ อย่างนี้ก็คือเรายังไม่ได้ต่ออุปกรณ์เสริมเลยนะครับ เราก็สามารถควบคุมได้ละ แต่ต่ออุปกรณ์มาเสริมนะครับ อย่างเช่น การอ่าน Modbus RTU แบบปกตินะครับ เราก็สามารถเอาอุปกรณ์ที่เป็นพวกจอ HMI นะครับ พวก PLC นะครับ มาเชื่อมต่อได้นะครับ หรือจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อย่างเช่น Modbus ตัว RS485 ที่เป็น USB นะครับ เราอ่านผ่าน Modbus RTU เข้ามาก็ได้นะครับ หรือจะเป็นวิธีการอื่นๆ แล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ในการควบคุมเปิดปิดในส่วนของรีเลย์และอ่านสถานะ Input ของทาง ฝั่ง Input ของเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอุปกรณ์ของทางเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานผ่านระยะไกล หรือแม้กระทั่งการ setup ที่มันง่ายแสนง่ายเพียงแค่ ให้อุปกรณ์เนี่ยไปสามารถต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ดังนั้นการใช้งานตรงนี้สังเกตได้ว่า ง่ายทั้งการ setup และง่ายทั้งการนำไปใช้งานนะครับ และนี่ก็คือจุดเด่นของ Product ของเราครับ ขอบคุณครับ